หลวงปู่บางรูปท่านมาบวชกับหลวงตา ร้องไห้ไปหาหลวงตา หลวงตา หลวงปู่ร้องไห้ทำไมหลวงปู่ มันไม่ได้ดังใจ พระเราบางรูปก็ล่าช้า ไปคอยแล้วก็ไม่ค่อยมา ท่านก็เลยเป็นทุกข์ ท่านทำดีอยู่ แต่ว่าท่านอยากให้คนทั้งโลกเนี่ย พระทุกรูปเนี่ย ดีทั้งนั้น ลองคิดดูดิว่ามันจะได้ไหม เมื่อตัวเองสร้างดีแล้วเกิดทิฏฐิมานะทีนี้ ว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นนะ เห็นไหม ก็เลยไปดูถูกคนอื่น ว่าคนอื่นน่ะสู้ตัวเองไม่ได้ เมื่อกิเลสตัวนี้เกิดขึ้นมา ทำดีอยู่ก็เป็นทุกข์ เห็นไหม หลวงตาก็เลยว่า ปู่ ทำถูกแล้วทำไมจึงเป็นทุกข์ เมื่อได้เวลาปู่เนี่ยขึ้นไปถึงก่อน หรือไปทันเวลาแล้ว ทำไมปู่จึงเป็นทุกข์ ผมอยากให้พระเรานี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรต่างๆ ท่านก็จะพูดอย่างนั้น ร้องไห้ไป หลวงตาก็เลยบอกว่า ปู่ เราสร้างดีแล้ว ทำไมจึงไม่มีความสุขสงบเย็น ท่านก็พรรณนาเรื่องความเป็นอยู่ อยากจะให้อย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้อะไรต่างๆ เราสร้างดีแล้วทำไมจึงไปติดดี ไปยึดมั่น จนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลส ถ้าสร้างดีแล้วเดือดร้อนแสดงว่าโง่ หลวงตาว่า ท่านก็เลยบอกว่า แล้วหลวงตาให้ผมสร้างความดีนี่จะไม่ให้ยินดีไม่ติดดีได้ยังไง ท่านว่า <laughs> หลวงตาก็เลยปรารภต่อ หลวงปู่ร้องไห้เพราะความดีหรือ เพราะความดีหรือร้องไห้เนี่ย หลวงปู่คิดว่าหลวงปู่ทำดีแล้วล่ะ ร้องไห้เหรอ หลวงตาก็เลยปรารภให้ฟัง ตัณหาเป็นเหตุให้ปู่เป็นทุกข์ อยากให้คนเสมอกัน อยากให้พระเสมอกัน เณรเสมอกัน แม่ชีเสมอกัน ญาติโยมทั้งโลกเสมอกัน ความอยากของหลวงปู่เป็นเหตุให้ปู่เป็นทุกข์ ความอยากก็คือตัณหา ทางไปสู่ความทุกข์ ชี้แจงไปชี้แจงไปจึงคลายออก คลายออก คลายออก เห็นไหม ทำดีอยู่ก็เป็นทุกข์ โง่ไหม มันน่าจะปลื้มใจ น่าจะอิ่มใจ ทำดีแล้วน่าจะภูมิใจอิ่มใจ ดังนี้เป็นต้น